สวัสดีค่ะ นิทานมังกร สอนคุณธรรมคติเตือนใจสไตล์ มีชื่อเรื่องที่ว่า สิ่งใดหาประโยชน์ได้ สิ่งนั้นไม่เรียกว่าปมด้อย มีชายชราผู้หนึ่งมีถังน้ำอยู่สองใบ ใบหนึ่งเป็นถังน้ำเก่าๆที่เขาใช้มานานแล้ว จนมีรอยแตกอยู่ตรงกลางถัง ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นถังน้ำใหม่ ที่ไม่มีตำหนิแม้แต่อย่างใดเลย ทุกๆวันชายชราจะแบกถังน้ำทั้งสองใบ เดินทางไกลกว่า1 ลี้ เพื่อไปตักน้ำที่ลำธารมาไว้สำหรับใช้ดื่มกิน แต่ทว่าระยะทางที่ไกลมากกว่า1 ลี้ทำให้ชายชราได้น้ำกลับมายังบ้านของตนเพียงครึ่งถังเท่านั้นเอง เพราะน้ำที่อยู่ในถังใบเก่ารั่วออกไปตามรอยแตกจนเหลือแค่ครึ่ง และทุกๆวัน เมื่อถึงบ้าน เจ้าถังน้ำใบเก่าก็จะได้ยินเสียงดูถูกปนเยาะเย้ยจากเจ้าถังน้ำใบใหม่ทุกครั้ง ดูผลงานเจ้าสิ ข้ากับเจ้า มันแตกต่างกันแค่ไหน ทั้งที่เป็นถังน้ำเหมือนกัน แต่เจ้ากลับทำผลงานได้แย่กว่าข้า ต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลย คำดูถูกของถังน้ำใบใหม่ สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจให้กับถังน้ำใบเก่าอย่างมาก วันหนึ่งในขณะที่ชายชรานั่งพักเหนื่อยอยู่ริมลำธาร หลังจากที่เดินทางมาไกล ถังน้ำใบเก่าก็ได้ระบายความน้อยเนื้อต่ำใจให้กับเจ้านายของมันฟังด้วยความอัดอั้นตันใจ รอยแตกที่ข้างตัวข้าทำให้ข้ารู้สึกว่ามีปมด้อยเหลือเกิน รอยแตกนี้ทำให้ข้ากลายเป็นถังน้ำที่ไม่สมบูรณ์แบบ ข้าต้องถูกคนอื่นดูถูกเหยียดหยามอยู่ทุกวี่ทุกวันก็เพราะรอยแตกนี้ ข้าเกลียดรอยแตกที่อยู่ข้างตัวของข้าเหลือเกิน ทำไมท่านถึงไม่ซ่อมให้ข้าสักทีล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าเอาแต่คิดน้อยเนื้อต่ำใจในจุดด้อยของตนเอง จนลืมมองว่าจุดด้อยของเจ้าก็สามารถทำประโยชน์ให้แก่เจ้าได้เช่นกัน ระหว่างทางกลับบ้าน เจ้าลองมองไปรอบๆ โดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องปมด้อยของตนเองสิ แล้วเจ้าก็จะรู้ ถังน้ำใบเก่าทำตามคำพูดของชายชราผู้เป็นเจ้าของ มันหยุดคิดถึงเรื่องรอยแตกที่เป็นปมด้อยของตัวมัน แล้วมองไปรอบๆ แล้วมันก็พบว่าฝั่งที่ชายชราแบกมันไว้ เต็มไปด้วยดอกไม้ที่เขามักจะนำมาประดับที่โต๊ะอาหาร และนำไปขายที่ตลาดเป็นประจำ ส่วนริมทางเดินอีกฝั่งที่ชายชราแบกถังใบใหม่กลับไม่มีดอกไม้ขึ้นเลยแม้แต่ต้นเดียว เจ้าเห็นอะไรบ้างหรือยัง ชายชราถามถังน้ำใบเก่าทันทีที่ถึงบ้าน ถังน้ำใบเก่าบอกถึงข้อแตกต่างเรื่องดอกไม้ที่ตัวมันสังเกตเห็นได้ ข้ารู้ดีว่าเจ้ามีรอยแตกที่ข้างถัง ข้าถึงได้หว่านเมล็ดดอกไม้ลงไปบนริมทางฝั่งที่ข้าแบกเจ้าทุกวัน เท่ากับว่าตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมา เจ้าเป็นผู้รดน้ำดอกไม้เหล่านั้น ทำให้ข้าสามารถมีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้เจ้ารู้แล้วหรือยังว่า แทนที่จะมัวแต่คิดท้อแท้ถึงปมด้อยของตนเอง มองว่าปมด้อยเป็นข้อบกพร่อง สู้เอาเวลามาคิดถึงว่า เจ้าสามารถทำประโยชน์อะไรจากปมด้อยนั้นได้บ้าง เมื่อเจ้านำปมด้อยเหล่านั้นมาสร้างประโยชน์ได้ ปมด้อยเหล่านั้นก็จะหายไปเอง เรื่องนี้ก็ให้แง่คิดที่ว่า เมื่อมีปมด้อยก็มักจะมองว่าปมด้อยเป็นข้อบกพร่อง เมื่อเห็นเป็นข้อบกพร่องก็พยายามปกปิดซ่อนเร้น และคิดน้อยเนื้อต่ำใจในปมด้อยของตนเองอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่าคนเรามักจะมองอะไรเพียงด้านเดียว และโดยมากจะมองแต่ในด้านลบ ซึ่งที่จริงแล้วไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เรียกว่าปมด้อย ถ้าจะมีก็แต่สิ่งที่ไร้ประโยชน์ สิ่งใดที่หาประโยชน์ได้สิ่งนั้นไม่เรียกว่าปมด้อย แต่เมื่อใดที่คุณท้อแท้จนทำให้สิ่งที่มีอยู่ไม่สามารถหาประโยชน์ได้ เท่ากับว่าคุณได้สร้างปมด้อยขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง